สวัสดีครับ ผมตะจากเพจ LED POWER LIGHT นะครับ ก็ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ปี สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวผมจะให้ดูเลขไมล์รถลูกค้านะครับ ขออนุญาตพับเบาะลง เลขไมล์รถคันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโล ลูกค้าออกรถได้ หนึ่ง อาทิตย์นะครับ ถ้าเรามาหาค่าเฉลี่ยกันเนี่ยถือว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ลูกค้าออกรถมาเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว เฉลี่ยแล้วเนี่ยใช้รถในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย เลขไมล์ร้อย ร้อยโล ถือว่าใช้รถน้อยมากๆเลยลูกค้าก็เข้ามาทำไฟทั้งคันทุกจุดกับทางเรา งบที่วางไว้และที่ทำคันนี้นะครับ ไม่เกิน สองพัน ถือเงินมา สองพัน มีทอน เดี๋ยวผมจะ เริ่มไล่ให้ดูทีละรายการก่อนแล้วกันนะครับ ในตอนนี้ที่กำลังทำอยู่นะครับ ก็จะมีสวิตช์ผ่าหมากตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟและก็ไม่ต้องตะไบชุดสีนะครับ สวิตช์ตัวนี้เป็นบล็อกเดียวกันกับ หนึ่งร้อยสิบ ไอ LED ขนาด สองจุดเก้า เซนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ใส่สวิตช์ผ่าหมากตัวนี้ บังคับต้องเปลี่ยนรีเลย์ไฟเลี้ยวให้เป็นของแต่งด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเราใส่สวิตช์ผ่าหมากเข้าไปแล้วไม่เปลี่ยนรีเลย์เนี่ยไฟเลี้ยวจะค้างทันทีเลยนะครับ ผมก็แจ้งดูคลิปเลย แล้วก็ใครที่ใส่สวิตช์ผ่าหมากไปเนี่ยจริงๆแล้วไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหลอด LED ก็ได้นะครับ หลอดเดิมก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะครับ ไปหาย้อนดูคลิปที่ผมสอนติดตั้งนะครับ คันนั้นก็เป็นหลอดไฟเลี้ยวเดิมเช่นเดียวกันนะครับ มาพูดถึงวิธีการใช้งานกันบ้างครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกและอยากจะใช้งานสวิตช์ผ่าหมากตัวนี้แต่ยังใช้งานไม่เป็น เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับ เปิดไฟเลี้ยวด้านใดด้านหนึ่งขึ้นมายกตัวอย่างผมเปิดด้านซ้ายนะครับ เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายขึ้นมา เปิดฝั่งตรงข้ามทันทีครับ ด้านขวา แค่นี้ก็เป็นไฟฉุกเฉินแล้วนะครับ หรือ จะเปิดขวา แล้วเปิดซ้าย ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม การใช้งานก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ ส่วนความเร็วไฟเลี้ยว ผมก็ปรับแทบจะไม่ได้ปรับเลยความเร็วก็ไม่ได้เร็วมาก ถือว่ากำลังดีนะครับ อันนี้ก็ขอแจ้งเป็นข้อมูลแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ปรับความเร็วไฟเลี้ยวเร็วมากหรือถี่มากเนี่ยตำรวจเจอตำรวจจับนะครับ อันนี้ผมแจ้งไว้ก่อน แล้วก็ไม่สามารถตรวจสภาพผ่านด้วย เพราะฉะนั้นผมจึงให้คำแนะนำกับลูกค้าหลายๆท่านที่เข้ามาทำรถกับผมนะครับว่าไม่ต้องเร็วมากจะดีกว่า หรือถ้าใครอยากได้เร็วๆตอนไปต่อพรบหรือว่าตรวจสภาพเนี่ยก็ปรับลงมาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ประมาณนี้ด้านบนก็จะมีประมาณนี้นะครับ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้าง ก็จะเป็นชุดยอดฮิตเลยครับผม จะเป็นหรี่เลี้ยวบนล่างขาวส้ม หรี่เลี้ยวบนล่างเป็นยังไง จะเป็นไฟหรี่ที่เป็นหลอดหรี่เลี้ยวเนี่ยใส่ทั้งช่องไฟหรี่และช่องไฟเลี้ยวเลย พอเวลาเราเปิดไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวก็จะติดทั้งบนและล่างแบบนี้เลยนะครับ เมื่อเราปิดไฟเลี้ยวนะครับ ไฟหรี่สีขาวก็จะติดขึ้นไฟหรี่ตัวเนี้ยหรี่เลี้ยวตัวนี้ผมมีสามสีนะครับ ขาวส้มไอบูส้ม แดงส้ม จริงๆแล้วไม่จำเป็นว่าจะต้องใส่สีขาวส้ม ใส่สีไอบูส้มแดงส้มก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ แต่ว่าผมจะแนะนำเสมอครับว่าถ้าเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีขาวเนี่ยตำรวจเจอโดนจับนะครับ ผมก็จะให้ข้อมูลกับลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาทำรถกับผมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไฟฉุกเฉินกันบ้าง แบบหรี่เลี้ยวบนล่าง ตัวหรี่เลี้ยวบนล่างนะครับ จะมีปลั๊กแปลงที่ทางผมได้ทำขึ้นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ หลักๆจะเป็นการถอดของเดิมแล้วก็ใส่ของแต่งเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูมุมมองแบบว่ามีตะกร้าบัง มุมมองที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค ต่อมามาดูในส่วนของไฟหรี่ขาวกันบ้าง หรี่ขาวก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ถ่ายคลิปอยู่เวลาบ่ายสองห้าสิบนะครับ นี่ อันนี้ก็คือมุมมองที่มีตะกร้าบังนะครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพรวมตอนสตาร์ทคู่กับไฟหรี่เลี้ยวนะครับ สตาร์ทเพื่อให้ไฟหน้าติด แล้วก็ดูว่าแสงจะออกมาเป็นยังไง ประมาณนี้นะครับผม ขาวๆคุมโทนแบบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าหรี่เลี้ยวตัวนี้ผมมีประกันให้สามเดือนนะครับ หากเกิดเสียหรือติดติดดับดับสามารถเคลมได้นะครับ เฉพาะลูกค้าที่ซื้อจากร้านผมนะครับ ซื้อจากร้านอื่นแล้วมาเคลมร้านผมแบบนี้ผมไม่ได้รับนะครับผม ในส่วนของด้านหน้าชุดยอดฮิตก็จะมีประมาณนี้นะครับผม มาดูในส่วนต่อมากันบ้าง ขออนุญาตดับกุญแจ ด้านหลังนะครับ นี่รถใหม่ๆเลย ด้านหลังที่เห็นรื้อแบบนี้อยู่ ที่กำลังจะเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นหรี่เลี้ยวหลังแดงส้ม และก็จะเป็นทับทิม แอล อี ดี นะครับ ถามว่าหรี่เลี้ยวหลังจำเป็นไหมจะต้องเป็นแดงส้ม จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆเลยนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำผมจะแนะนำเป็นแดงส้มนะครับ แดงส้มใส่ได้ไม่ผิดกฎหมายนะครับ เคยมีลูกค้าท่านหนึ่งมาให้ข้อมูลกับผมอยู่นะครับ คุยกันนานมากเลยวันนั้น ถ้าเราใส่เป็นไอบูส้ม ขาวส้ม ด้านหลังเนี่ยถามว่าได้ไหม ใส่ได้ครับ ไม่มีใครว่า แต่ถ้าเราออกไปด้านนอก แล้วเราใส่ป้ายทะเบียนใช่ไหมครับ รถด้านหลังเนี่ยเขาอาจจะถ่ายรูปส่งขนส่งหรือแจ้งขนส่ง แล้วเราก็ต้องไปเสียค่าปรับ ตำรวจเจอก็จับเช่นเดียวกันครับ แต่แดงส้มเนี่ยจะปลอดภัยที่สุดนะครับ อันนี้ผมก็มาให้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนนี้น้องบอลก็กำลังทำหรี่เลี้ยวอยู่ จะเป็นปลั๊กกัดแบบนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม กัดที่สายเส้นสีดำล้วนนะครับ เส้นสีดำล้วนคือสายหรี่เบรกนั่นเอง เมื่อบิดกุญแจแล้วหรี่แดงก็จะติดขึ้นมา พอเวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีส้มเหมือนที่เห็นหลายๆคลิปนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปไปตอนที่ ทำเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ก็มาต่อกับอีกหนึ่งจุดนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปแรกเลยที่เห็นน้องบอลกำลังเจาะอยู่ก็คือใส่ทับทิม แอล อี ดี นะครับ ก็ หน้าตาเป็นยังไงทับทิม แอล อี ดี เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้ก็คือทับทิม แอล อี ดี นะครับ ที่มีไฟหรี่และเบรกในตัวก็จะคล้ายๆระบบไฟเบรกเดิมเลย พอเวลาเปิดกุญแจมาก็จะมีหรี่ พอเวลาเราเบรกก็จะสว่างขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟทับทิม แอล อี ดี ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จะใส่นะครับ ต้องทำการเจาะรูเพื่อทำการร้อยสายไฟขึ้นไปนะครับ ในส่วนบริเวณบังโคลนตรงนี้ที่น้องบอลกำลังเจาะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ข้อมูลแล้วกันระหว่างน้องบอลกำลังทำ เราต้องเจาะรูตรงนี้เพื่อร้อยเกลียวน็อตตรงนี้นะครับ หก มิล รูตรงกลางนะครับ หก มิล แล้วก็เจาะรูเพื่อร้อยสายไฟของทับทิมเนี่ย ประมาณ สี่ มิล แล้วก็ผมก็เจาะด้านบนเพื่อร้อยสายไฟขึ้นไปต่อเข้ากับปลั๊กตัวนี้ปลั๊กไฟท้ายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลเลยแล้วกัน สายเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม สายนะครับ ก็แบ่งออกเป็นดำ น้ำเงิน แดงนะครับ ดำคือกาวหรือลบนั่นเอง น้ำเงินคือหรี่ แดงคือเบรก ถ้าใครอยากให้สว่างเฉพาะตอนเบรกก็ต่อแค่ดำเข้าลบ แดงเข้าสายเบรกแค่นั้นครับ น้ำเงินเราไม่ต้องต่อ เราสามารถเลือกได้หรือใครอยากให้ติดเฉพาะหรี่เฉยๆ เราก็แค่ไม่ต้องต่อสายไฟเบรกแค่นั้นครับ ต่อให้มันไม่ครบระบบแค่นั้นเองนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบและความต้องการของเพื่อนๆเลยนะครับ อย่างอันนี้ก็ น้องบอลก็ทำการเจาะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอนที่เราจะใส่ทับทิมเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ร้อยสายไฟขึ้นไป แล้วก็ไปต่อเข้ากับปลั๊กไฟท้ายบริเวณตรงนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะ เอ่อให้ดูตอนที่ติดตั้งและต่อเสร็จแล้วกันนะครับผม ก็มาดูงานเก็บสายไฟของทางผมนะครับ ในส่วนของไฟทับทิม คล้ายๆการถักเปียครับเพื่อนๆ สายไฟก็จะดูเรียบร้อยและเป็นระเบียบมากขึ้นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้น้องบอลเขา ทำต่อสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านที่ อยากเห็นงานเก็บสายไฟของผมนะครับ ว่าเป็นไงก็ประมาณนี้นะครับ ร้อยสายไฟ ม้วนสายไฟ จะเป็นการคล้ายๆถักเปีย สายไฟก็จะเป็นระเบียบและสวยงามมากขึ้นนะครับ ก็มาต่อกันในส่วนการต่อสายไฟนะครับ แล้วก็ร้อยสายไฟ นี่สายไฟก็ประมาณนี้ น้องบอลกำลังร้อยไปนะครับ นี่ก็เป็นทับทิม แอล อี ดี นะครับ ไม่ใช่ทับทิมเดิมแล้วเอามาทำ แอล อี ดี นะครับ ทับทิมเดิมที่ถอดออกอยู่นี่นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นทับทิมใหม่ที่มีไฟ แอล อี ดี อยู่ในตัว นี่คือของเดิม ตัวนี้ผมขอให้ข้อมูลความรู้แล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ ตัวทับทิมเกลียวตัวเนี้ยมันจะประมาณ สี่ มิล ส่วนของ แอล อี ดี ตัวทับทิมที่เป็นไฟ แอล อี ดี เนี่ย เกลียวน็อตนะครับ จะอยู่ที่ หก มิล เกลียวตัวนี้ หก มิลนะครับ ประมาณนี้ นี่ก็น้องบอลก็กำลังร้อยสายไฟ อันนี้ก็คือสาเหตุที่ผมต้องเจาะบังโคลนหลังนะครับ การต่อทับทิมการทำไฟทับทิมก็จะมีข้อเสียประมาณนี้ครับ เพราะว่าเราต้องต้องเจาะ ตัวบังโคลนหลังนะครับ ใครซีเรียสเรื่องการเจาะก็แจ้งก่อนที่จะติดตั้งก็ได้นะครับ แต่เราเจาะไปแล้วเนี่ยยังไงก็มองไม่เห็นนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะปล่อยให้น้องบอลติดตั้งไปนะครับ นี่ก็เป็นงานเก็บสายไฟร้อยสายไฟของทางร้านผมนะครับ
Okay.
ร้อยขึ้นนี่ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ตัดคลิปไปอีกทีก็ตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ผมจะไม่รบกวนช่างขณะทำงานนะครับ มาครับ ตอนนี้ก็น้องบอลก็ทำการประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เหลือแค่ชุดสีที่ยังไม่ได้ประกอบ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดู โอเคครับ ทีนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของหรี่แดงเลี้ยวส้มและทับทิมแดง ทับทิม แอล อี ดี ตัวนี้ผมมีสองสีนะครับ จะมีสีแดงและสีขาว ถ้าใส่สีขาวไฟก็จะออกมาเป็นสีขาว ถ้าใส่สีแดงไฟก็จะออกมาเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวให้น้องบอลลองกำเบรกให้ดูหน่อย นี่นะครับ แบบนี้ เมื่อกำเบรกทับทิมก็จะสว่างขึ้นอีกระดับหนึ่ง แบบนี้นะครับผม อันไหนลองเปิดไฟเลี้ยวขวาหน่อย นี่แบบนี้นะครับ ต่อมาเป็นไฟฉุกเฉินครับ ประมาณนี้นะครับผม สวยงามครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นคุมโทนแดงทั้งหมดเลย ใครชอบสเต็ปนี้สไตล์นี้ก็ถือเงินมา สองพัน มีทอน ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ประกอบส่งรถคืนลูกค้านะครับ ลูกค้ามาตั้งแต่บ่ายสองตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามครึ่งก็เสร็จ ใช้เวลาก็ประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ รถก็ยังใหม่ๆอยู่เลยเลขไมล์หลักร้อยกับระยะเวลารถหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น ก็เข้ามาทำไฟกับเราเลย สำหรับใครที่กังวลนะครับว่าไม่อยากเข้ามาทำไฟกับผม เพียงเพราะว่ากลัวรื้อชุดสีไปแล้วชุดสีจะดัง ผมบอกได้เลยครับว่ายังไงก็ดังครับ ขับไปหมื่นโลสองหมื่นโลก็ดังอยู่ดีครับ ต่อให้เราจะรื้อชุดสีหรือไม่รื้อก็แล้วแต่สุดท้ายมันก็ดังอยู่ดีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับอายุการใช้งานนะครับ ใช้ไปสักพักมันก็ดังอยู่ดี นี่ผมขออนุญาตดับกุญแจก่อน ตอนนี้ก็เหลือแค่ประกอบ อ่า อีกอย่างหนึ่งสินค้าของทางร้านผมมีประกันให้นะครับ แล้วก็ใครที่ติดไฟไปเนี่ย กลัวว่าแบตเดิมจะเอาไม่อยู่ ผมบอกได้เลยครับว่ายังไงแบตเดิมก็เอาอยู่แน่นอนนะครับ โดยทั่วไปแบตจะมีอายุอยู่ที่ สอง ปี หมดหรือไม่หมดก็ควรเปลี่ยนได้แล้วนะครับ คันนี้ผมถามลูกค้า ลูกค้าบอกว่ามาจากงามวงวานนะครับ ก็ไม่ได้ไกลมากสักเท่าไหร่ ของเดิมที่ผมได้ทำการถอดออกก็นำกลับบ้านได้เลยนะครับ ทางผมก็ไม่ได้เก็บไว้อยู่แล้ว เก็บคืนลูกค้าหมดอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับคันนี้ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพรวมทั้งคันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เริ่มจากการบิดกุญแจก่อนเลย บิดกุญแจขึ้นมา เลขไมล์หนึ่งร้อยสิบสี่โล วิธีการใช้พาหมากก็อย่างที่ผมสอนไปนะครับ มาเรามาเริ่มไล่รายการกันเลย รายการที่หนึ่งนะครับ จะเป็นในส่วนของสวิตช์พาหมากตรงรุ่น ไม่ต้องตัดต่อสายไฟ ไม่ต้องตะไบชุดสี มีไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ บางทีรถเราเกิดอุบัติเหตุข้างทางก็เปิดไฟฉุกเฉิน บอกรถด้านหลังหน่อย ก็อย่างดีนะครับ มีติดไว้ก็ดีครับ อ่ะ รายการที่หนึ่งก็สวิตช์พามา ต่อมาก็จะเป็นรีเลย์ไฟเลี้ยวอยู่บริเวณใต้เรือนไมล์นะครับ ความเร็วไฟเลี้ยวก็ปรับขึ้นให้เร็วกว่าเดิม นิดเดียวเท่านั้น นิดเดียวจริงๆ เหมือนแทบจะไม่ได้ปรับเลย มาดูในส่วนด้านหน้ากันบ้าง ด้านหน้าจะเป็นหรี่เลี้ยวนะครับ หรี่ขาวเลี้ยวส้ม แล้วก็มีปลั๊กแปลง หรี่เลี้ยวหนึ่งคู่นะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยว หรี่เลี้ยวบนล่างก็จะเป็นแบบนี้ ผมบอกได้เลยว่าตอนกลางคืนเนี่ย หรี่ขาวเนี่ยสว่างมาก ใครที่ใช้รถเวลากลางคืนบ่อยๆ เดินทางเปลี่ยวๆ ซอยบ้านมืดๆ ติดชุดนี้ไปผมบอกได้เลยว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพื่อนๆจะเชื่อผมหรือไม่ก็แล้วแต่ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องเชื่อผมซะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้จนกว่าเพื่อนๆจะได้ลองใช้งานเองนะครับ ด้านหน้าก็มีประมาณนี้ก็จะเป็นชุดยอดฮิตสเต็ปยอดฮิตเลยนะครับ อ่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ก็อย่างที่เห็นเลยครับ แบบนี้เลย คุมโทนแดงนะครับ ทับทิมแดง หลีแดงเลี้ยวส้ม ประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าใครไปตรวจสภาพเนี่ย แล้วเขาไม่ไม่ให้ผ่านเนี่ย ผมทำปลั๊กไว้ให้หมดด้านในนะครับ เราแค่ชักปลั๊กออกแค่นั้นก็จะเป็นไฟระบบเดิมหมดเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i LED ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์หนึ่งร้อยสิบสี่ โลคันนี้ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจเข้ามาติดตั้งนะครับ ก็ walk in เข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ต้องนัดวันจองคิวอะไรแล้ว เพราะตอนนี้มีหน้าร้านแล้วก็มีช่างสองคน มีน้องบอลแล้วก็รวมถึงผมด้วยนะครับ ที่ติดตั้งอยู่หน้าร้านนะครับ แต่ถ้าหากวันนั้นผมติดลูกค้าเยอะจริงๆ เพื่อนๆอาจจะต้องรอสักนิดนึงนะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่สนใจหน้าร้านผมอยู่ที่กรุงเทพจรัญสนิทวงศ์หกสิบเจ็ด ก่อนถึงแยกสามนะครับ เปิดจันทร์ถึงเสาร์บ่ายโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่งครับผม สำหรับใครที่ไม่สะดวกเข้ามาสามารถสั่งซื้อกับทางผมได้นะครับ ทักข้อความหรือไม่ก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับ มี บริการจัดส่งให้นะครับ มีทั้งโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกเข้ามาจริงๆนะครับ ในส่วนเรื่องของการติดตั้งสวิตช์ผ่าหมากรีเลย์หรี่เลี้ยวหน้าบนล่างผมก็ทำการสอนติดตั้งไปแล้ว ในส่วนของหรี่เลี้ยวหลังแดงส้มผมก็สอนติดตั้งกับ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวเก่าไปแล้วนะครับ วิธีการติดตั้งตัวปี ยี่สิบสาม กับตัวเก่าเนี่ยติดตั้งเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนทับทิมเนี่ยผมยังไม่ได้สอนเดี๋ยวมีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะมาสอนต่อนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงอีกว่าเอ้ยติดเฉพาะเบรกมือหรือเปล่าเบรกเท้าก็ติดนะครับเดี๋ยวลองบอลลองเหยียบดูนี่เห็นไหมครับทับทิมจริงๆแล้วอ่ะผมอยากจะบอกว่าเบรกมือกับเบรกเท้าอ่ะครับมันลิงก์เป็นที่เดียวกันนะครับ ไม่ว่าเราจะต่อยังไงสุดท้ายแล้วอ่ะสายเบรกมันก็ลิงก์เข้าไปที่เดียวกันทั้งเบรกมือและเบรกเท้านะครับสำหรับใครที่พี่ครับเบรกมือติดเบรกเท้าไม่ติดก็ต้องไปดูที่สต็อปเบรกนะครับเดี๋ยวไว้มีรถลูกค้าที่มีปัญหาเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับโอเคครับสำหรับคันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับหากถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคนที่เข้ามาดูช่องผมแล้วไม่ได้กดติดตามเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่อยากเริ่มทำไฟอาจจะเป็นแนวทางให้กับใครหลายๆคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับหากถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ให้นะครับแล้วก็แผนที่ร้านเดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ใต้เอ่อ description ให้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่รีวิวหน้าครับสำหรับรีวิวนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ